สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Life Up MoM ค่ะ ช่องที่มีมากกว่าการดูดวงค่ะ วันนี้คลิปเขาเรียกว่าอะไรนะ คลิปอยากทำ <laughs> แต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาจะไปนั่งทำคลิปสักเท่าไหร่ ก็เลยแอบที่ทำงานเนี่ยมาทำคุณ ก็เลยรู้สึกว่าใช้หน้าตัวเองนี่แหละ เพราะขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะ ก็เลยต้องหาที่ทำที่แบบว่านิดนึงนะ อาจจะแบบเป็นที่แปลกตา นั่นแหละก็คือที่ทำงานของมัมนั่นเอง วันนี้มัมจะมาทำคลิปอะไรคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็น pick a card อาจจะไม่ได้เป็นกองกองให้คุณเลือกแต่ มัมรู้สึกว่าอยากจะทำในแนวที่มันแตกต่างจากเดิมเนาะ ทำในแนวที่อาจจะเหมือนกับว่ามาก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 ขึ้นไปอีกกว่าการดูดวงก็คือการที่คุณอาจจะได้เห็นหน้ามัมบ่อยขึ้นแค่นั้นเอง <laughs> เพราะมัมรู้สึกว่าอยากทำเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น แล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปเยอะนะ เนื่องจากปัญหาส่วนตัวปัญหาสุขภาพนู่นนี่นั่น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่นั่นเองนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยทำความเข้าใจด้วย แล้วก็ส่องหน้าสวยๆของมัมไปด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าบางครั้งบางทีอะสไตล์หรือว่าความเชื่อของเราอะมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำคลิปใดคลิปหนึ่งขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อวันหนึ่งที่เราหมดความรู้สึกที่อยากจะทำคลิปนั้น หรืออยากจะทำคลิปแบบนี้ มันกลับกลายเป็นว่าเราเองก็ไม่อยากที่จะทำอย่างแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่อยากจะให้อะไรที่แตกต่างจากเดิม อยากที่จะให้อะไรที่มัน ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เพราะความเชื่อเราเปลี่ยน เมื่อความเชื่อเราเปลี่ยน การที่เราจะทำคลิปแบบเดิม มันก็เหมือนกับเป็นการฝืนตัวเราเอง ฝืนความเชื่อของเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปที่ ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกัน เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เมื่อไหร่ความสำเร็จของคุณความสำเร็จจะมาหาคุณเมื่อไหร่ ความสำเร็จของความสำเร็จที่คุณอยากที่จะทำให้มันสำเร็จ ความสำเร็จจะมีมาหาคุณเมื่อไหร่ ความสำเร็จจะมาหาคุณเมื่อไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าความสำเร็จจะมาหาคุณเมื่อไหร่มา เรามาดูกันค่ะว่าคุณจะพบเจอกับความสำเร็จเมื่อไหร่ และความสำเร็จจะเป็นของคุณเมื่อไหร่นั่นเองนะ ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะทำคลิปที่ให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำแนะนำที่อาจจะมาจากความรู้สึกของตัวเอง ความเชื่อของตัวเอง บวกกับ พี่ไพ่เหมือนเดิมนะ ความสำเร็จจะมาหาคุณเมื่อไหร่ The Emperor ค่ะ ความสำเร็จจะมาหาคุณก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง The Emperor บอกเลยว่ารากฐานสำคัญ การวางแผนสำคัญ passion ในตัวเองสำคัญ ความเชื่อมั่นในตัวเองสำคัญ สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จถามว่ามันจะมาไหมความสำเร็จเมื่อเป็น The Emperor เนี่ย มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำ มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องการอย่างเต็มเปี่ยม อย่างมั่นใจ ว่าคุณทำได้ คุณมีศักยภาพ เพราะ The Emperor เนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่มั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น The Emperor จะบอกว่าก็คือชาวราศีเมษก็คือ I am คุณคือใคร คุณต้องการอะไร คุณต้องมั่นใจในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องมั่นใจในสิ่งที่คุณอยากได้และปรารถนา นี่จะทำให้คุณสำเร็จถามว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ มัมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะ มาต่อ ความสำเร็จจะมาหาคุณเมื่อไหร่ High Priestess ค่ะ พอเป็น The High Priestess เนี่ยมันเหมือนสองจิตสองใจเนาะ คุณกำลังรู้สึกสองจิตสองใจอยู่หรือเปล่า คุณกำลังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย ถ้าจะให้พูดสองใบนี้นะ มันเหมือนเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานหญิงกับพลังงานหยาง หยางกับหยิน หยางกับหยิน คือเป็นพลังงานของคิดวิเคราะห์นะ กับพลังงานของความรู้สึก ความรู้สึกของคุณเองกับ แผนการของคุณเนี่ย มันรู้สึกว่าทั้งสองอย่างเนี้ย คุณมีแผนการของคุณ แต่ความรู้สึกของคุณมันยังสะท้อนบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณยังต้องการที่จะเขาเรียกว่าเรียกความเชื่อมั่นให้กับตัวเองก่อนว่า เฮ้ย มันใช่เหรอ เฮ้ย จริงเหรอ ฉันจะเชื่อดีไม่เชื่อดี คือมันเหมือนกับว่าคุณยังไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ หรือยังมีอะไรบางอย่างที่บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันใช่เหรอ จิตวิญญาณของคุณมันกำลังบอกว่าจริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่คุณเองกำลังชั่งจิตชั่งใจ กำลังรู้สึกว่าเอายังไงกับชีวิตดี กำลังรู้สึกว่า เอ้ย หรือฉันจะคิดอย่างงู้น คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มามบอกเลยว่า ความคิดของคุณเป็นส่วนหนึ่ง ความรู้สึกของคุณก็กำลังรู้สึกลังเลสงสัย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณขัดแย้งในตัวเองบ่อย เป็นช่วงที่คุณเองความคิดชัดเจน แต่อารมณ์ของคุณยังไม่นำพา ยังไม่รู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำ หรือยังไม่รู้สึกว่าคุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือคุณต้องการอะไรนั่นเองเนาะ มาเรามาดูกันค่ะว่าความสำเร็จของคุณจะมาเมื่อไหร่ Five of Cups ค่ะ ยังไม่ใช่ในช่วงนี้แน่นอน ยังไม่ใช่ในช่วงที่คุณยังลังเลสงสัย ยังไม่ใช่ในช่วงที่คุณนั้นไม่ค่อยมั่นใจเนาะ มาต่อกันค่ะ ทำคลิปไปทำงานไปก็อย่างนี้แหละ เมื่อกี้ถึงไหนละ Five of Cups ใช่ไหมมันบอกเลยว่าสิ่งที่มันลดทอนคุณหรือลดทอนเขาเรียกว่าบล็อกคุณเอาไว้ ลดทอนความมั่นใจในตัวคุณแล้วกัน ลดทอนความมั่นใจในตัวคุณคือประสบการณ์ที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับคุณเองอาจจะยึดมั่นในสิ่งที่คุณเคยประสบความสำเร็จมา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะได้ความสำเร็จนั้นอีก เพราะถ้าคุณจะดูเขาเรียกว่าอะไรนะสามถ้วยตรงนี้ใช่ไหมที่มันล้มลง มันล้มลงเพราะว่ามันเหมือนกับ มันสำเร็จไปแล้ว มันเสร็จสิ้นไปแล้ว มันจบไปแล้ว แต่คุณยังไม่ลืมอ่ะ มันเหมือนมันมีความฝังใจอ่ะ ว่าคุณอยากจะได้แบบนั้น จะต้องเป็นแบบนั้น มันคือความคาดหวัง คาดหวังว่าถ้ามันจะสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันจะเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหวังอะบางทีมันอาจจะไม่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราทุกคนมัน moving on ใช่ไหมคุณ มันผ่านช่วงเวลาไปผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราวอย่างที่มาบอกว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยน ความปรารถนาเปลี่ยนความต้องการเปลี่ยน เราจะยืนอยู่จุดเดิมไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเราต้องเปลี่ยนไป ชีวิตของคนเราทุกคนมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเหมือนเดิมไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เหมือนเดิมไม่ได้ เมื่อเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน ความคิดก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเห็นสายน้ำ สายน้ำตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่ไปต่อเนื่องต่อเนื่องโดยที่มันจะไม่หวนกลับมา ต่อให้มันหวนกลับมา มันก็ไม่ใช่สายน้ำเส้นเดิม กระแสเดิม หยดเดิม เพราะมันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบล็อกคุณเอาไว้ที่ทำให้ความสำเร็จมันอาจจะยังไม่มาหาคุณ ก็คือความคาดหวังของคุณเอง ความคาดหวังว่าคุณจะต้องเหมือนเดิม นู่นจะต้องเป็นแบบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าหมาย อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่ามุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของคุณเองอ่ะ มันขัดแย้ง มันยังไม่มั่นใจ มันจะใช่หรือไม่ใช่ ก็เพราะว่าความรู้สึกที่คุณต้องการที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับ เป็นคนที่ถ้าไม่ใช่สิ่งนี้จะไม่เอา ถ้าไม่ใช่สิ่งนั้นจะไม่เอา ก็แอบจะแบบ perfectionist นิดนึง แอบจะแบบเป็นคนนิยมสมบูรณ์ นิยมความสมบูรณ์แบบนิดนึง มันก็เลยทำให้ความฝันหรือความหวังของคุณที่คุณต้องการเนี่ย มันอาจจะยังไม่มาหาคุณเพียงเพราะว่าคุณเองยังเลือกไม่ได้ คุณเองยังเลือกไม่ได้เลยอะว่าความสำเร็จที่คุณต้องการคืออะไรอะ มันคืออะไรนะ มันคือสิ่งที่ฉันเคยหวังไว้ในวัยเยาว์ มันคือสิ่งที่ฉันเคยตั้งใจไว้ในวัยประถม มันคือสิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ในวัยมัธยม แต่พอจบออกมาทำไมฉันได้ทำอีกสิ่งหนึ่ง ทำไมจบออกมาแล้วมันไม่เหมือนกับที่ฉันพูดเลย ไม่เคยคิดเลย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับความคิดของคุณน่ะมันฟุ้งไปหมด มันฟุ้งไปหมด มันต้องการไปหมด หนึ่งเลยก็คืออาจจะมาจากสังคมรอบข้างคุณ ที่เรามักจะนิยมเป็นสังคมนิยมพอเป็นสังคมนิยมเราก็มักจะฟังคนอื่นเราก็มักจะเหมือนกับว่าปรารถนาหรือต้องการในสิ่งที่คนอื่นเขาปรารถนาและต้องการโดยที่เราบางทีเราหลงลืมความปรารถนาและต้องการของตัวเองมันก็เลยทำให้เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะทำอะไรต้องการอะไรปรารถนาสิ่งไหนเพราะเรายังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการน่ะมันคืออะไรมันก็เลยทำให้เราลังเลสงสัยบวกกับความคาดหวังหรือความรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณต้องใจสิ่งที่คุณต้องการให้สำเร็จมันจะสำเร็จมันจะสำเร็จไหมมันจะมาเมื่อไหร่บอกเลยว่าสิ่งที่มันยังยึดโยงหรือทำให้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่ที่เป้าหมายมันไม่ใช่ที่ความเชื่อมั่นมันไม่ใช่ที่ทักษะหรือฝีมือของคุณแต่มันมาจากอารมณ์ของคุณล้วนๆอารมณ์ที่ยังยึดโยงอยู่กับสังคมอารมณ์ที่ยังยึดโยงอยู่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วหรือสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้แล้วถ้าเป็น The Emperor ใบเดียวมันบอกเลยว่ามันจะมาก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจและศรัทธาในตัวเองมันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจและศรัทธาในตัวเองความศรัทธาและความเชื่อมั่นจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาอารมณ์ล้วนๆคุณใช้ชีวิตตามอารมณ์อยู่หรือเปล่าคุณใช้ชีวิตตามสังคมอยู่หรือเปล่าคุณใช้ชีวิตแบบที่คุณคิดและยังไม่ได้ลงมือทำอยู่หรือเปล่านี่คือปัญหาที่ทำให้คุณเองยังไม่ได้พบกับความสำเร็จและความสำเร็จอ่ะมันจะมาเมื่อไหร่ล่ะขอคำแนะนำนิดนึงความสำเร็จของคุณจะมาเมื่อไหร่นะ ความสำเร็จของคุณจะมาเมื่อคุณยอมที่จะหยุด ยอมที่จะหยุดยอมที่จะพักยอมที่จะละวางมันใกล้สำเร็จแล้วล่ะแต่คุณเองอ่ะยังไม่รู้สึกว่าคุณเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอ่ะ วิ่ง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 ทำทำทำแต่คุณไม่ได้ทำแบบที่คุณต้องการหรือมันไม่ได้ทำตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามความที่คุณคาดหวังหรือที่คุณตั้งโจทย์ของคุณเอาไว้อ่ะมันเหมือนคุณทำหลายสิ่งมากเลยอ่ะ คุณใช้ชีวิตแบบที่บางทีอ่ะคุณทำในแบบที่คุณใช้ประสบการณ์ของคุณในการตัดสินหรือใช้วิธีคิดแบบเดิมมาตัดสินมันก็เลยทำให้เกิดเป็น Nine of Wands ที่ยังยึดโยงหรือยึดเกี่ยวอยู่กับความคิดเดิมๆรูปแบบการลงมือทำเดิมๆการทำแบบเดิมๆเพิ่มเติมคือคุณอยากได้สิ่งใหม่ๆอยากได้ผลสำเร็จใหม่แต่วิธีคิดและวิธีทำยังเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะความรู้สึกยังเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะมันก็เลยทำให้คุณเองยังรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันแบบมั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะชีวิตของฉันเอาไงดีอ่ะยังคาดหวังยังลังเลสงสัยยังฟุ้งพอคนพูดอย่างก็จะทำอย่างนี้พอคนพูดอีกอย่างก็อยากจะทำอย่างนี้แต่ต้องการความสำเร็จแบบเดิมที่มันเคยทำให้ฉันรู้สึกดีแล้วอ่ะแต่ความสำเร็จที่เป็นแบบเดิมอ่ะมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีเหมือนเดิมแล้วไงมันมีความสำเร็จใหม่ๆที่รอคุณอยู่มันรอให้คุณนั้นเรียนรู้ที่จะมั่นใจในตัวเองมันรอให้คุณนั้นเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเดิมๆสิ่งเดิมๆที่มันยึดโยงคุณเอาไว้ยึดโยงมาพูดตลอดเลยนะตลอดคลิปเลยนะยึดโยงอย่ายึดติดหรือยึดอะไรเอาไว้เป็นของตนเป็นสรณะเพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอย่างที่มันบอกต้นคลิปว่า เมื่อความเชื่อเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน การกระทำมันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ความคิดความเชื่อมันย่อมที่จะทำให้เราทำในสิ่งที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นความคิดและความเชื่อย่อมทำให้คุณนั้นใช้ชีวิตแบบที่แตกต่าง ความสำเร็จของคุณจะมาก็ต่อเมื่อคุณไล่ล่าความฝัน และมีความมั่นใจในสิ่งเหล่านั้นว่าคุณทำตามเสียงหัวใจของตัวคุณเอง คุณทำตามสิ่งที่คุณต้องการ มันจะมาอย่างช้าๆ แต่ความสุขในการลงมือทำจะทำให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณหวังมันจะมาแน่นอน สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบใหม่ เรียนรู้ที่จะปรับพฤติกรรม เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียนรู้ที่จะกลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ความฝันของคุณนั้นมันเกิดขึ้นจริง เราต้องเรียนรู้และเริ่มต้นในการทำในสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นในการเรียนรู้ใหม่ๆ ลองเปลี่ยนแปลงวิธีคิด ลองเปลี่ยนแปลงวิธีทำ ลองเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่ใหม่ เมื่อคุณทำใหม่ สิ่งที่จะได้ก็คือผลลัพธ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง อย่างแท้ทรู เพราะฉะนั้นความสำเร็จจะมาเมื่อไหร่ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ จะมาก็ต่อเมื่อคุณพร้อม จะมาก็ต่อเมื่อคุณยอมที่จะแลก คุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะมาก็ต่อเมื่อคุณเรียนรู้บทเรียนล้ำค่า บทเรียนนี้ล้ำค่า บทเรียนนี้อาจจะทำให้คุณ heartbreaking อาจจะทำให้คุณเจ็บปวด อาจจะรู้สึกอกหัก แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณไง มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณในสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันทำให้คุณอกหัก มันทำให้คุณผิดหวัง มันทำให้คุณไม่สมหวัง บอกเลยว่า ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่มาหลังจากนี้ มันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้ทรู มันจะทำให้คุณนั้นได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และความหวังหรือความฝันของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้ เมื่อคุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆ เปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม The Devil เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในทันที เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณจะมาอย่างแน่นอน เมื่อคุณนั้นเป็น คนที่เรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณ ความสำเร็จอยู่ที่คุณ เมื่อคุณพร้อมคุณจะประสบความสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้น The Hermit ครูบาอาจารย์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณของคุณอยากให้คุณรู้ว่า คุณสามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยการหยุดอยู่กับตัวเอง ลองกลับมาทบทวนตัวเองก่อน ลองกลับมาเรียนรู้กับตัวคุณเองก่อน แล้วลองให้ตัวเองเป็นเหมือนกับไกด์แดนหรือเป็นเหมือนกับผู้นำทางของคุณ เพื่อให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จที่เป็นของคุณจริงๆ เพราะความสำเร็จนั้นมันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณตั้งแต่แรก จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง อย่าให้ใครหรืออะไรมาลบลวง หรือทำให้คุณนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่แท้จริงแล้วความตั้งต้นตั้งแต่แรกของคุณ ความมั่นใจตั้งแต่แรกของคุณ มันคือความสำเร็จที่คุณต้องได้รับอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นระหว่างทางคือการเรียนรู้ แต่ที่แน่ ๆ คือเมื่อคุณรู้ว่าอะไรคือตัวตนของคุณ อะไรคือตัวคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมัมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ Life Up Mom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย